มาแล้วครับทุกคนวันนี้map Vibe Hugs นะครับจะมาแจกไอเทมใหม่แล้ว ซึ่ง map นี้นะครับไม่ได้อัปเดตไอเทมใหม่เข้ามาหลายวันเลยนะครับทุกคนเราไปดูกันเลยว่าในวันนี้จะมาแจกอะไร และไอเทมที่มีเข้ามาใหม่นะครับจะเป็นไอเทมที่มีชื่อว่า Red Halloween Eternity Helm นะครับทุกคนจะมาเป็นหมวกนักรบสีแดงสไตล์วันฮาโลวีนนะครับถ้าใครชอบหมวกอันนี้ไปดูวิธีรับกันได้เลยครับ และเมื่อเพื่อนๆเข้ามาใน map เรียบร้อยแล้วนะครับให้เราเนี่ยเดินตรงไปแล้วขึ้นทางบันไดวนตรงนี้ได้เลย ตรงนี้จะพาเราไปสู่ห้องรับไอเทมนะครับทุกคน ครับแล้วก็ให้เดินทะลุห้องนี้ไปเลยครับ นี่จะมีเพื่อนๆมารออยู่เยอะเลยนะและหมวกอัศวินวันฮาโลวีนตัวนี้นะครับจะแจกโดยมีเงื่อนไขเดียวเท่านั้นคือเราจะต้องออนไลน์อยู่ใน map นี้เป็นเวลา300นาทีนะครับหรือประมาณ5ชั่วโมงนะครับทุกคนและเมื่อเพื่อนๆออกจาก map นี้นะครับเวลาจะไม่หายไปไหนจะนับต่อจากของเดิมเลยครับอันนี้เป็น map ที่รับไอเทมง่ายมากๆเลยนะจะมีเพื่อนๆเนี่ยมารอรับกันอยู่เยอะเลยและเมื่อเราอยู่ครบ300นาทีแล้วนะครับบริเวณคำพูดตรงนี้จะเปลี่ยนเป็นคำว่า click to claim item หรือให้เรากดเพื่อรับไอเทมได้เลยสำหรับเพื่อนๆที่ยังมีเวลาว่างอยู่เข้ามาทำกันได้เลยนะครับยังเหลือไอเทมอยู่เยอะเลยครับแล้วเรากลับมาพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับทุกคนวันนี้ขอตัวลาไปก่อนละบ๊ายบายจ้า